Our backs to the wall.
หันไปข้างหน้าแต่มันส่องซ้าย
ดีครับนี่ครับคุณมนครับผมดูการถือ SVD แบบใหม่อ้าวเก็บไปซะแล้ว <laughs> ไหนคว้ามาใหม่ดิ
ไม่ทันละ
ไม่ทันแล้วแหมอดเลย ว่าถือแบบปกติซะแล้วเซ็งเลยป่ะไปดีกว่า
ไม่นะ
อืม
ไปลงจากเขานู่น เขาซุ่ม ไปลงจากเขานู่น เขาซุ่ม ไหนครับ
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนคุณกิลลี่กิลลี่
นะ
เอ่อ คุณมองจากเอ่อเต็นท์ไอ้นั่นเข้าไปอ่ะเต็นท์ขาวด้านหน้าคุณเห็นปะตรงรถถังก็ได้ตรงรถถังขึ้นไปสี่สิบห้าองศาเห็นปะใต้ต้นไม้
เขา เขาหน้าใช่ไหม
แถวที่สอง ในค่ายอยู่ น่าจะใส่กิลลี่ครึ่งตัว
เท่าไหร่วะ
เห็นแล้วใช่ไหมเอาไงดี
มาแปดร้อยกว่า
ไก่คนประมาณพันหนึ่งอ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงเขา
อุ้ยถ้าข้างบน
หกร้อยอ่ะร้อยเจ็ดร้อย
พันหนึ่งอ่ะผมว่า
เข้าซอมบี้อ่ะ
เฮ้ยตัวมันเล็กขนาดนี้เลยนะ เยอะกว่านั้น ผมว่าน่าจะ
ยิงไหมยิงไหม
ไกลอ่ะเจ็ดร้อยแปดร้อยนะมันกระดึบกระดึบอยู่เห็นไหมน่ะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เอาไง
ให้ผมยิงป่ะหรือว่ารอก่อน
คุณมองขึ้นไปทางรถถังดิข้างหลังรถถังเลยอ่ะ
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วแต่คุณอ่ะ มั่นใจก็ล่ะยิงเลยคุณเป็น sniper อยู่แล้วผม
อ่ะ อ่ะยิงยิงยิงหนึ่งสองสาม
ทำอะไรไม่ได้แล้ว พร้อมเลยนะพร้อมยัง ยิง บนไปหน่อยบนไปหน่อยมันเห็นแล้วบนไปเยอะเลย มันหลบหลังต้นไม้มันหลบหลังต้นไม้ มันหลบหลังต้นไม้อยู่
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
มันหลบหลังต้นไม้ วิ่งไปทางขวาวิ่งไปทางขวาขวาเรื่อยๆครับพุ่มส้มขวามาเรื่อยๆเลย ถึงพุ่มส้มพุ่มส้มอยู่ เลยไปแล้วเลยไปแล้วเข้าป่าเขียวไปแล้ว วิ่งใกล้ถึงถนนดินแล้วอีกประมาณร้อยเมตรถึงถนนดิน มันน่าจะหลบหลังต้นไม้แล้วผมไม่เห็นแล้ว
หายเปล่า
ไม่เห็นแล้วผมไม่เห็นแล้ว ไงวิ่งแล้วถึงถนนดินแล้วอีกอีกห้าสิบเมตร ห้าสิบเมตรถนนดิน
เปลี่ยนที่ก่อน
ห้าสิบเมตรถนนดินขึ้นมาแล้ววิ่งขึ้นมาแล้วหนีแล้ว นั่นมันวิ่งอ้อมมาเหมือนมันจะมาขึ้นนะคุณ วิ่งตามถนนดินไปแล้วประมาณระยะประมาณแปดเก้าร้อยอ่ะ
วิ่งออกไปแล้ว
โอ้แต่ก็เฉียวอยู่นะ
ของผมเจ็ดร้อย
วิ่งเฉียวเฉียวอยู่นะ
แปดร้อยเมื่อกี้อะ
ตอนที่ผมยิงซอมบี้แสดงคุณอยู่ไกลกว่าผมเหรอ
เมื่อกี้แต่ว่าไม่โดน
อืมอายุแปดร้อย
ไปส่องไปก่อนเนี่ยยิงถึงไหมอ่ะ ส่องไปก่อนไปเจอจะได้ไม่ต้องไปเจอ
ถึงยูเนี่ยเขาเนี่ยส่องได้
อาจจะไม่ขาวอะไร
มองไปเลย
ไอ้สไลด์อะชุดเหมือนกันหมด
เจอขาวๆในป่าใช่เลย
เห็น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 
เฮ้ยข้างบนมีคนข้างบนมีคนเขาโล้นเขาโล้นเขาโล้นเลาะอยู่เลาะอยู่ตรงหน้า
เห็น
ไหนแวะ
ผมเลย เห็นป่ะเขาโล้นครับ
บนสุดเลยจะเป็นก้างปลา
ชัดมากชัดมาก มันมันหาคนอยู่มันหาคนอยู่
กล้องอาจจะเป็นก้างปลา
อ๋อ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 เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาโล้นคุณ
ไม่ได้ไม่ได้
บนสุดอะ นั่น
ไม่มือผมไม่นิ่ง
มันมันมองหาคนอยู่
เอา อี พี เท็นมาเปล่า
ยืนอยู่น่ะยืนยิงได้ไหมน่ะพันเมตรแน่นอน
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
ยิงไม่ได้น่ะมันยืนเฉยๆเลยน่ะ
อะไรวะเนี่ย
มองไว้ก่อนมองไว้ก่อน
ตึ้มล่วง คุณมนได้ไหมน่ะ
หน่วยโคตรนานอ่ะ
น่ะมันวิ่งไปแล้ววิ่งกลับไปแล้ว เดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมเล็งให้
โอ้โหเห็นเห็นกันนะเนี่ย
ชี้เป้าให้ วิ่งไปซ้ายวิ่งไปซ้ายไปเรื่อยๆมองหาคนอยู่ข้างล่าง มันเลาะไปเรื่อยๆ ไปซ้ายอยู่
ดักนะ
เนี่ยเนี่ยวิ่งลงมามันกำลังจะเลาะลงมามันกำลังเลาะลงมา มันกำลังวิ่งหาคนอยู่
มันหมอบแล้วมันหมอบแล้ว
วิ่งลงมาเรื่อยๆ โอ้เมื่อกี้มันยืนมันยืนแดกข้าวโอ้โหโดนแล้วเมื่อกี้ยิงเข้าไปตั้มตั้มร่วงแน่ เฮ้ยมันมองมองคนอยู่เฮ้ยมันส่องมันส่อง มันส่องไปในค่ายยิงได้ไหมน่ะ โอ้โหไม่เฉียวเลย
ไม่เห็นกระสุนตกเลยผม
คนละ
ไม่เห็นเหมือนกันผมผมไม่
ทิศทางเลย ไปหลังเขาแล้ว หายไปแล้วหายหลังเขาไปแล้ว
เหรอ
เห็นอยู่แต่คนละทิศเลย ผมดูอยู่คนละทิศกันเลยไกลโคตร
ไกลไป
ผิดไปเป็นร้อยเมตรอ่ะ
ทำไมฉีดไม่ได้วะ
หนีไปหลังเขาแล้ว
ป่ะ
โอ้
งั้นเดี๋ยวผมอ้อมไปทางซ้าย วิ่งไปด้านหลังเขา
นั่นไงใช่ปะวะ
โอเคป่ะ
ขวามืออะ นี่ไงใครวิ่งมาเนี่ย
ยิงเลยนะยิงเลยยิง
ไม่มีไม่มี ยิงเลยยิงเลย
นี่หรือเปล่ายอดไม้เปล่าระวัง
โอ้โหตายใครยิงซ้ำกูวะเนี่ย อันคอนเชียนไม่ตายวะ
ยิงโอ้โหยิงกันอยู่นะ
ข้างขวา
พีเทนมีป่ะ
ตายหนึ่ง ตายไปหนึ่งละ เหลืออีกตัวหนึ่งกระเป๋าเขียวที่คุณเซนเขายิงอ่ะ
เดี๋ยวคุณเซนตื่นเร็วตื่นเร็วเร็วเขาต้องการคน
โอ้โหโดนหมดเลย
ลูกหมดแล้วอ่ะผม
ฉีดแล้วฉีดแล้วอยู่ไงครับอยู่ไง
น่ะมันตายเหลืออีกตัวหนึ่งใต้ต้นไม้ขาหัก
ตายไปแล้วเหรอ
ไปไหนแล้วไม่รู้ เนี่ยใครยิงแล้ว
ไม่ได้ยิน ผมไม่เห็นได้ยินเลยคุณได้ยินไง
ได้ยินแปะดังแปะ
สุดมนต์ยิง
บอกเก็บ
ใครใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
ไม่มี
มีคนมีคนเขาที่เราดิสเขาที่เราดิส
เหี้ยเขาไปยิงกันอยู่ไหนวะ
ข้างหน้าคุณอ่ะ
ผมโดนพันคอน ข้างซ้าย คอน
โอ้ยทำไมยิงไม่ออกวะ โอ้แหลกแหลกแหลกที่อะไรนักหนาเนี่ย
เฮ้ยมีสองตัวเปล่า
มีสองตัว เอ็ม สี่ กับ เอ็ม พี ไฟว์
สลบ
ผมกำลังขึ้นจุดสูงสุดแล้ว
เขากินลี่อ่ะ
โอ้โหแหลกโคตรเลยผมอะทำที่อะไรไม่ได้เลยอะ
ผมยิงล่วงไปแล้วมั้งตัวนึง แต่ตัวไม่รู้อยู่ไหน
ไอ้นั่นตายไปยัง
ยัง เอ็ม สี่ ยิงผมอยู่เนี่ยโอ้ยผมสลบ
กำลังเสริมมากันยังอ่ะ
ผมหาอยู่เนี่ย
แล้วเขากินลี่อีกอ่ะ
อยู่บนเขาที่เราที่แบบอืมแต่อยู่ฝั่งฝั่งที่จะวิ่งมาค่ายอะ
อ่านปะ
ตายละ
ลานลาบ
กูกูกูยิงเขาอยู่
ตายไอ้สัตว์
ลานลาบอ่ะนะกี่ศพ
สองศพ
มันน่าจะเห็นผมยืนอยู่เฉยๆนะเพราะว่ามันยิงผมนัดเดียวขาหักเลย
เดี๋ยวผมแบนเดดก่อนนะ
เป็นเด็ดแล้วก็น้ำเกลือครับ
ทำไมภาพผมดีเลย์วะ
เดี๋ยวคุณ
แหลกโปรย
เป็นเด็ดแล้วยัดน้ำเกลือเลยคุณเดี๋ยวมันก็ตื่น เลือดมันถึงมันก็ฟื้น
แป๊บนึงแป๊บนึงผมยังไม่แน่ใจอีกตัวมันตายยังเดี๋ยวผมไปเช็คก่อน ไอสัตว์ eject player เด้
ว่าและไอ้เหี้ยซอมบี้อะไรมันจะยิงผมรูนได้ยิงผมรูนได้
เดี๋ยวผมขอไปดูอีกตัวก่อนนะ
รอบแรก
ผมไม่แน่ใจว่าอีกตัวตายยัง
รอบแรกซอมบี้ตบผมแบตลี่
ตายยังวะซ้ำแม่งเลยวะ
ยิงแม่งให้รูนทั้งตัวคุณมด เออคุณไม้
ตายแล้วยิงไปแล้ว
เอาแต่
เออเราไม่เอาอะไรจากมันแล้ว <laughs> เผาน้ำมันราดเผาแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกำลังจะฉีดไอ้นี่ให้คุณ
เดี๋ยวผมกลับไปวิ่งเซิร์ฟสิงคโปร์ดีกว่าวิ่งเซิร์ฟนี้ไม่ไหวละ
ยังไม่ตื่นเหรอให้ไอ้นั่นไปแล้ว
โดนหนักก็ให้สักสองสามที แต่ห้ามเลือดแล้วใช่ไหมหรือว่าหรือ
ให้น้ำเกลือ
ห้ามแล้ว
เกลือเรื่อยๆ
อืม
ตอนนั้นแข็ง
ห้ามเลือดแล้วก็ไม่ตายแล้ว
แล้ว ซุ่มหลังอ่ะมีอยู่ตัวหนึ่งนอนอยู่ตรงทางเรียบ
อืม
ทางเรียบทางเรียบตรงเนินใช่ไหม
เห็นไหม
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ ตรงทางทางเนินเรียบเลย
นอนอยู่ใต้ต้นไม้อ่ะ อยู่ประมาณทางเรียบไหลๆขวา
อืม
อ่าเจอแล้วเจอแล้วครับล็อกเป้าหมายยืนยันครับ ยิงกันไหมหรือไง
ยิงเลย
ระยะเท่าไหร่ ให้ผมเข้าไปใกล้ๆแบบนี้หน่อยไหมเผื่อพลาดกัน
แล้วแต่คุณจะเข้าไปซ้ำเหรอ จะยิงเนี่ยเนี่ยก่อนที่มันจะขยับเอายัง
โอ้ คุณมั่นใจคุณยิงเลยแต่ผมไม่เห็นว่ะตรงนี้มันไกลเกิน
นะผมจะถึงแล้วผมจะถึงแล้วผมจะถึงแล้ว
มาจะขยับเข้าไปอีกคนไหม
ผมผมผม
เอ้าเหี้ยเมื่อกี้ยังเจอเลยไปไหนวะ
นี่ไงข้างหน้า
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอายัง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พร้อมแล้ว เฮ้ยมันจะมันจะลุกแล้วมันจะลุกแล้วมันจะลุกแล้ว
แล้ว
เร็วๆมันนั่งอยู่นั่งนั่งนอนเฮ้ย
หกร้อยนะ หกร้อยนะ
อ่ายิง
โอเค
ยิงเลย
ยิงเลยครับพร้อมแล้วยิง
หนึ่ง
ยิงเลย ไม่โดนครับไม่โดนวิ่งแล้ววิ่งขึ้นมาแล้ว
ประชิดประชิด
วิ่งออกหลังมาแล้ว วิ่งออกหลังมาแล้ว บอกตำแหน่งผมด้วยบอกตำแหน่งผมด้วย
กำลังวิ่งวิ่งขึ้นเนินมาอยู่
บอกตำแหน่งผมด้วย บอกตำแหน่งผมด้วยผมมองไม่เห็นแล้ว
อ่ามันกำลังวิ่งขึ้นเนินมาเรื่อย
ซ้าย ขึ้นเลยมาทางซ้ายกำลังมาหาเราเลย
เออเออเออให้มันวิ่งขึ้นมาเพิ่งยิง
เอายิงไปแล้ว
ผม
มันย้อนกลับปะน่ะ
มาหามาหาตรงมาเลย
ผมมองไม่เห็นครับผมมองไม่เห็นครับ
อยู่ตีนเขาเนี่ย
เออเหมือนจะเห็นแล้วเหมือนจะเห็นแล้ว
นั่นนะ
ไหนแล้ววะ แม่งเปลี่ยนแม็กพี่มองไม่เห็นเลย
วิ่งมาทางนี้เลย ไกลแล้วไกลแล้ว
ผมรอมันอยู่ผมรอมันอยู่ ผมรอมันอยู่ผมรอมันอยู่ โดนโดน
ลูกหมดลูกหมด reload ก่อน
มันวิ่งหลบวิ่งหลบมันหลบหลบแล้วต้น
ผมไม่ได้ผมไม่ได้จ้อง
มันหลบอยู่หลังต้นไม้มันกำลังไต่เนินขึ้นไปคุณ มาลังไต่เนินขึ้นไป มาลังไต่เนินขึ้นไปผมตามหลังมันอยู่ มาลังไต่เนินขึ้นไปอยู่ อยู่ด้านหลังมันจะอ้อมไปด้านหลังพวกคุณอ่ะ
ไปไหนแล้วอ่ะ
เจอแล้วผมเจอมาแล้วยิงแล้ว น่าจะสลบแล้ว
หลบเปล่า
น่าจะสลบน่าจะสลบ น่าจะสลบเดี๋ยวเข้าไปดู น่าจะได้อยู่ตัวนี้ น่าจะตายแล้วท่านี้ตายแล้วครับ
โอ้ย
ตายแล้ว
ยิงกันสุดยอด
โอ้โห
เรียบร้อยครับตายแล้วชุดดำครับ
เช็คชื่อได้เช็คชื่อได้
สี่ไม่มี ไม่มีแม็ก
มีมี
เอ้ยมีแม็กเหรอ
ไม่มีแม็กไหมครับ
นี่ดู sniper ครับเดี๋ยวจะเอาไปลงช็อตเด็ด กีฬาดันนี่หล่อเลยไหนซูมดิซูมดิอ้าว
ว่าไอเนี่ยมันกี่เมตรอะ
ไหนไหน
ซอมบี้
ตัวไหนครับ
เดินเดินอะ แล้วตอนแรกยังค้างอยู่เลยทำไมซอมบี้ก็เดิน
ตัวไหนอะ ตรงแถวไหน
ขวามือครับ
ตรงแถวไหน
ขวาค่าย
เอ่อผมว่าน่าจะ น่าจะ พันแปดประมาณแปดเก้าร้อยครับแปดร้อยได้ไหม
ผมลองปรับ
ตัวไหนก็ได้ เนี่ยใช้คู่มันจะยืนนิ่งกว่านะ สูงไหมนะ ออกหลังไหม
แปดร้อยนะเนี่ย
หรอ
แปดร้อยอ่ะจะต้อง
แปดร้อยตรงตัวเหรอ
ยิงให้ต่ำกว่านิดนึง
ข้างหน้าอะไรต้นเหลืองพุ่มเหลืองพุ่มเล็ก
อ่าโอเคโอเคโอเคเจอแล้วครับเจอแล้ว
อ่า
โอเค ยิงได้ไหมผมว่าไม่ได้
อ๋อมันลงมาแล้ว
ลองครับ
ไกลเกิน ลิฟ
จะล้มออก
เฮ้ยมันซูมอ่ะมันซูมหาบนเขาคุณมองมันมอง มันมองบนเขาคุณ
ยิงแม่งเลยนะ มือผมสั่นงึกๆแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ รอผมก็ได้มั้ง
มันมองขึ้นมาบนเขามันน่าจะเห็นเรานะผมว่า ระยะเนี่ยได้ไหม
อืมประมาณหกประมาณหกร้อยครับ
คุณตียิงได้ปะ
เฮ้ยว่าพันอ่ะคุณเพราะจากที่ผมลงยิงซอมบี้ตัวนั้นมันแปดร้อย
มันหมอบอยู่ด้วย แล้วนี่ผมเดินลงหน้าลงมาแล้วนะ
นี่มันขึ้นไปอีก อ๋อคุณลงไปแล้วนั้นผมไม่เกี่ยวอ่ะอาจจะเออระยะ
อืม อาจจะหกร้อยอ่ะคุณหกเจ็ดร้อย
หกเจ็ดร้อย
จริงเปล่า
ผมว่านะอืมหกเจ็ดร้อย
อืมยิงไม่ได้
เอาเลยพร้อมแล้วยิงเลยครับ
หนึ่งสองสามยิงจะได้พัน
หนึ่งสอง สาม
ยิงเลย
เอาลงมาหน่อย
สูงไหมครับเยอะเลย เยอะเลยครับเยอะเลยเยอะเลย เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วอีกหน่อยครับเฉียวเฉียวใครยิงเฉียววะน่ะ ได้อยู่คุณได้อยู่นั่นน่ะยิง วิ่งแล้ววิ่งแล้ว อืมเฉียวไปเยอะเลย
ตั้งขึ้นไปหน่อยหนึ่งครับ
คนยิงที่หลัง คนยิงที่หลังอ่ะไกลเยอะเลยคุณ คนละโลกเลย
ยิงไปนัดเดียวเอง
มันวิ่ง โอ้แสดงว่ายิงเฉียวไปเยอะเลย ถอยแล้วถอยเลยไม่ได้แล้ว ยิงแซงถอย ไม่เฉียวแล้วคุณไกลเยอะเลย หายไปแล้ว
ตรงนี้เจ็ดร้อยจะได้จำไว้หกร้อยเจ็ดร้อย
อ๋อยังสวย สวยงามสวยงาม
ไม้ต้นไม้ข้างหน้าคุณ
เฮ้ย ล็อก เนี่ยข้างหน้าคุณมองลงมามองลงมา
เออเจอแล้วเจอแล้ว
ผมไม่เห็นมันอ่ะ ตายป่ะผมไม่เห็นมัน
ร้องร้องเออร้องเออแต่ไม่รู้ หลายหลายตัวผมเห็นแล้ว
แล้ว ปีมาปีละ
มีสามตัว
นี่หน้ามันวิ่งสลับ
มีสามตัวมีสามตัวรักษาแผลก่อนคุณตี คุณตีอยู่ไหน
ไอ้นั่นอยู่ไหนแล้วข้างขวา
บนเขาซุ่มคุณบนเขาซุ่มบนเขาซุ่มบนเขาซุ่ม เออมันมีเขาซุ่มแล้วตรงตรงมันน่ะมีอีกสองตัวคุณระวังนะ
ดูไว้ก่อนผมพันผ้าก่อน ไปขวาเหรอ
โอ้ยเหี้ยผมนั่งตรงนี้จะโดนยิงไหมเนี่ย
ตรงไหนอะ ไหล่ขวาเหรอ
เอออยู่บนไหล่ขวามั้งผมว่า
ตัวไหนยิงคุณ
น่าจะใช่อืมขวาขวานิดๆอยู่ตรงกลางอุ๊ยอุ๊ยเชี่ยโดนแล้วไอ้สัส
บนเขา บนเขายิงคุณเหรอ
โดนโดนยิงโดนยิงผมโดนยิง อืมกลางๆเยื้องๆไปทางขวาหน่อย
เอ้าแล้วคุณไปนั่งในนั้น
ผมไม่แน่ใจใครยิงผม
เพราะมันอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจว่าตัวข้างๆหรือเปล่านะคุณระวัง
ตาย
อุ๊ยเรียบร้อยเลยสัตว์
ไม่ตายอ่ะ
เออไม่ตายแล้ว
เย็ด